หมู่บ้านของคุณย่านะคะ อยู่ที่บ้านโป่งของ บ้านโป่งของเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ติด แม่น้ำโขงค่ะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งไทยซวยส้มตำอยู่ บรรยากาศ เดี๋ยวมาครั้งหน้าจะแวะมาหาอีกนะ นี่คิดถึงย่า จบก่อนนะย่านะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับแม่เจนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้าน โป่งของบ้านของพี่สาวนะคะ แวะเติมพลัง นี่กินอะไรครับ ไก่มาละ พ่อกินอะไรครับ
เตี๋ยวไก่มะระ อร่อยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ยังไม่ลายนะ
พญาเมืองลายกำลังกินข้าว เช้ากันอยู่ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปที่ไหนติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่ก็ถึงเป้าหมายแล้ว ตอนนี้แม่อยู่ที่หมู่บ้านของคุณย่านะคะ อยู่ที่บ้านโป่งของ บ้านโป่งของเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ติด แม่น้ำโขงค่ะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งไทยนะคะ ตรงนู้นจะเป็นฝั่งลาว และที่เห็นข้างหลังของคุณแม่เป็น สถานีอนามัยค่ะ ตำบลแม่เงินนะคะ เป็นมีลงไป แล้วคุณแม่จะพาไปดู ศาลาของคุณย่าที่ตอนนั้นงานศพของคุณย่าเราซื้อศาลามาไว้ทำประโยชน์ เรือนสีขาวเรือนนี้ค่ะ ตรงนี้ ครั้งก่อนแม่มาแต่ก็ไม่ได้แวะมาหานะคะ ก็คิดถึงคุณย่าตลอด อยู่ด้วยกันมา พร้อมๆกับคุณพ่อค่ะ 11 ปี สีขาว เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูข้างล่างนะคะ พาไปดูน้ำโขงเนาะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ แม่จะพาไปดูกับน้องเฟรมค่ะ คุณพ่อ ตอนนี้ก็ช่วยพี่สาวทำกรงไก่ แจ้จะให้พี่สาวมาเลี้ยงไก่แจ้นะคะ ตายคู่อยู่เหมือนกัน วันนี้แม่ปิดร้านกาแฟ เพราะเมื่อวานแม่ดิ่ง วันก่อนแม่ดิ่ง แล้วก็ เมื่อวานก็เงียบๆวันนี้ก็เลย จะพาน้องเฟรมี่มา เที่ยวชดเชยวันเด็กค่ะ วันนี้เป็นวันครูก็เป็นวันหยุดด้วย ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม แม่ก็ยังอื่นๆมึนๆอยู่ จะไม่ค่อยละเริงเท่าไหร่ แต่ก็พยายาม ที่ใจตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทุกคน แม่น้ำโขง สวยไหมคะ นี่คือฝั่งลาว อันนี้คือ ไป อันนี้คือเชียงแสนนะคะ ถ้าเราตรงไป เรื่อยๆ จะมีวัด ถ้ำผาเงาที่มีสกายวอล์กนะคะ ตรงนี้ก็จะไปเชียงของได้ แต่ จะไม่มีเรือขนส่งคันใหญ่ๆ ที่เราเห็นนะคะ มา เพราะว่าเขา แถวนี้จะเป็นโขดหินเป็นจำนวนมาก ก็จะมีเรือของชาวบ้าน ออกไปหาปลา โอเค เราถึงแล้วค่ะ ถึงแม่น้ำ นี่ ตัวนี้ก็มีแพ แล้วก็มีเรือของชาวบ้าน เมื่อก่อนคุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะ สามารถ ว่ายน้ำข้ามไปฝั่งโน้นได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่หมด ก็คือเขาจะทำคันกั้นมีหินพวกนี้ค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นเนินทราย ตรงนี้ก็เป็นน้ำวนด้วย เนี่ย ทุกคนเห็นไหม เป็นน้ำวนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงเรือจอดเลย เฟมมี่กินขนมหมดซองละ กินอะไรคะ ตรงนู้นจะเป็นน้ำวนนะ ทุกคนเห็นไหม อันนั้นนะไป เชียงแสนที่เราไปกินกุ้งเต้นกันตอนเย็นๆ ที่เขา มีขายอาหารข้างแม่น้ำนะคะ ตรงนู้นไปเชียงของ เมื่อกี้มีชาวบ้านเข้ามาเอาสาหร่าย น่าจะเป็น สาหร่าย ภาคเหนือ แถวนี้เขาเรียกว่าไกค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำนิ่งๆเขาเรียกว่าเทา มีคนเอาไพ่มาทิ้ง มีเศษขยะด้วย สวยอยู่เหมือนกันนะ อากาศที่จริงตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวแม่ดูนาฬิกาแป๊บนึงนะ โอ้ เที่ยงน่าจะบ่ายโมงแล้วเหรอ อากาศยังหนาวอยู่เลยค่ะ มีบันไดขึ้นไปตรงข้างบน ไป งั้นเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้เราได้ ส้มตำมา เอมี่กำลังซวยส้มตำอยู่ บรรยากาศ ตอนนี้เราได้ส้มตำมาแล้วนะคะทุกคน เอมี่ชอบกินส้มตำ คุณแม่ก็ชอบกินส้มตำ มาที่ ข้างสถานีอนามัยไม่เงิน หรือที่บ้านโป่งคองก็จะมีร้านส้มตำอยู่ ของคุณป้านะคะ นู่นค่ะ มานั่งกินที่ศาลาคุณย่า สงสัยจะได้สั่งอีกรอบแล้วแหละ เอมี่กินหมดแล้วเว้ย อร่อยไหมครับ อร่อยครับ แต่ว่านานๆทีได้ออกมาข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เห็นนู่นเห็นนี่ ไม่ต้องเจออะไรกับ เดิมๆอยู่ที่บ้าน แม่ก็จะพยายามกินยา รักษาตัวเองให้หาย ไม่อยากวุ่นวายของใคร แต่ว่า มันก็ต้องมีเรื่องเข้ามากระทบจิตใจเราตลอด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เราเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเรา ต้องการ safe zone ของตัวเอง หมายถึงว่า ไม่อยากยุ่งกับใคร เราอยากรักษาตัวเองให้หายก่อน ก่อนที่เราจะออกมาเผชิญ กับโลกภายนอก การที่แม่ทำร้านกาแฟก็เป็นสิ่งที่แม่ชอบ แล้วก็ เราก็ทำกินทุกวันอยู่แล้ว พวกแซนด์วิชอะไรพวกนี้ค่ะ น้องเฟรมก็ชอบ พ่อแม่นะกินข้าวไม่ได้ปวดท้อง ก็จำเป็นจะต้องกินขนมปัง คุณพ่อก็กินกาแฟอยู่แล้ว ก็ เรากินอันไหนก็ขายอันนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยว ไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าคุณพ่อทำเล้าไก่ให้พี่สาวเสร็จ หรือยังนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินส้มตำก่อน กลับก่อนนะย่า กลับก่อนนะย่าคำ เดี๋ยวมาครั้งหน้าจะแวะมาหาอีกนะ ไม่คิดถึงย่า กลับก่อนนะย่า
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ